สวัสดีครับพี่น้องอสสอสมที่เคารพรักทุกท่านครับ พี่น้องครับทราบหรือไม่ครับว่า เหตุผลที่ทำให้ต้องพ้นสมาชิกภาพการเป็นอสมมีอะไรบ้าง นะครับ อยากรู้ไหมครับว่า ไม่ฉีดวัคซีนโควิด -19 จะต้องทำให้พ้นสมาชิกภาพอสสหรือว่าอสม มาฟังรายละเอียดกันเลยนะครับ พี่น้องครับระเบียบกระทรวงสาธารณสุขนะครับว่าด้วยอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านพ.ศ. 2554 นะครับ ข้อ 24 นะครับ อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านจะสิ้นสุดสภาพเมื่อ วงเล็บ 1 ตาย 2 ลาออก 3 เป็นคนไร้ความสามารถหรือคนเสมือนไร้ความสามารถ 4 นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด หรือผู้อำนวยการสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครแล้วแต่กรณีนะครับมีคำสั่งให้พ้นสภาพตามข้อ 26 นะครับ แล้วก็ข้อ 25 นะครับมีการร้องเรียนอสมและมีการยื่นหนังสือร้องเรียนตามลำดับขั้นตอนและก็มีการพิจารณานะครับ และมีข้อเท็จจริงจากการตรวจสอบว่า วงเล็บ1นะครับอสม ไม่เคยเข้าร่วมกิจกรรมด้านสุขภาพที่กระทรวงสาธารณสุขหรือหน่วยงานของรัฐจัดขึ้นโดยไม่มีเหตุผลหรือความจำเป็น วงเล็บ2นะครับอสมผู้นั้นไม่รักษาจรรยาบรรณของอสม หรือมีความประพฤติเสียหาย ที่อาจนำมาซึ่งความเสื่อมเสียศักดิ์ศรีของอสม นะครับก็เป็นสาเหตุที่ ทำให้พ้นสมาชิกภาพของการเป็นอสมได้นะครับเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆและอีกประเด็นหนึ่ง นะครับ อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้พ้นสมาชิกภาพ นะครับก็คือ ท่านไม่ได้สนใจที่จะอยู่ในพื้นที่นะครับไม่อยู่ในพื้นที่ ไม่ได้ทำงาน แล้วก็ไม่มารายงานตัว ไม่มายืนยันตัวตนนะครับการเป็นอสม แล้วก็ ประเด็นที่ว่า ไม่ฉีดวัคซีนโควิด -19 จะให้พ้นสมาชิกภาพการเป็นอสมนั้นก็ขึ้นอยู่กับ ผู้บริหารของแต่ละจังหวัดนะครับได้ออกระเบียบคำสั่งออกมานะครับซึ่งอสมก็จะต้องเป็นผู้ที่ ปฏิบัติตามนโยบายของจังหวัดนะครับเพื่อให้การสาธารณสุขมูลฐานนะครับได้มีการก้าวหน้าและก็เป็นประโยชน์แก่ประชาชนนะครับแต่ถ้าสถานการณ์ในช่วงนี้ นะครับหมอชาติก็แนะนำให้อสมเป็นตัวอย่างที่ดีครับฉีดวัคซีนโควิด -19 พี่น้องครับ ถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับก็ฝากแชร์ต่อด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามหมอชาติอยากเล่าด้วยนะครับท่านก็จะได้รับข่าวสารดีๆที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องอสสอสมที่หมอชาติจะนำมาฝากอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ